สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับครับผม มื้อนี้ก็ขอกับผมเด้อพี่น้องเด้อ พรานเบงค์ครับ สายป่าพาเพลิน ไปครับ ป่าอีหลีแหล้วพี่น้องแต่บ่แม่นป่าก็บ่มีผึ้งนะครับเนาะเพราะว่า อยู่น้ำตึกน้ำท่ากัน ถ้าบ่ตอดเขาก็บ่ให้ดอกครับ มื้อนี้ก็หาผึ้งแต่น้ำโขกน้ำป่า ป่าย่อมๆกระเจาะกระแจะนะครับ ก็ ป่าครับแต่ว่าทางนี้ บ่ได้หาดอกครับหมูสีเป่าให้ครับผม ตัวบักขามของผมดำกระดืออยู่พี่น้อง ทางใหญ่เติบอยู่ครับ ว่าอยู่ในเครือ อุญุอุญุอยู่เครือบอระเพ็ดพี่น้อง บ่าภาษาลาวเอิ้นว่าเครือกอฮอนะครับเนาะ เอาไปให้ไก่กินดองยาไก่ แห้งดีว่าซั่นว่าโอ้ขมก็ขมพี่น้อง ผมเป็นไก่ผมก็บ่กินดอกครับ ครับ เจอมัน แม่นบ่ จักสีขาวหรือสีแดงนะพี่น้องนี่ คุโรคุโรอยู่ครับนี่ต้นมะขามดีเป็นต้นมะขามครับ เครือหนาๆนี่ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเมียนเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ตอดดีอิหลีพี่น้องอิหลีเต็มคอเลยครับเพิ่น สองขางนะครับเนาะ ว่าจังไดมาดุเสียพี่น้อง ตอดอัญญะอัญญะอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอดมือครับเจ็บ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งครับผม เพราะว่าเดี๋ยวอยู่โดนน้ำที่ตอดหลายเนาะครับเนาะมือก็จิบวมครับผม มือบวมเดี๋ยวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยากเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องจักหน่อยกันครับผม ครับผม น้อง ตั้งกล้องก็ตั้งได้บ่ดีมันได้แล้วครับ ครับผมหัวน้ำเด้อครับเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปัดปุ๊บก็ตอดปั๊บหลุด อ๋อ น้ำบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง สองโลนี่นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวปาด รุ่มน้ำพี่น้องตอดหลายตัวแล้ว เจ็บอยู่ตัว บ่แม่นบ่เจ็บครับ ปาดน้ำก็น่าจะเบานะครับเนาะ โอ้ มามามา เดี๋ยวไปเห็นพี่น้อง โอเคครับ มันจะได้อยู่สองโลนะครับเนาะ ก้อนกลมๆคือฟุตบอลเนี่ยพี่น้อง ปุ๊ปุ๊ ฟุตบอลน้อยฟุตบอลน้อย ขี้ฟอกขี้ฝุ่นกัน จับเบิดพี่น้องเลย ครับผม เงาะผู้เดียวอยู่ผมบนหลอดดีพี่น้อง มีดปักไม้บักขามกับเด้เบิดเนาะ ฟังกันน่าจะได้แต่ใช้แล้วพี่น้องแต่ก็ปาดขึ้นไว้นี่ครับ ทางออกเป็นแปลนพี่น้องเพราะว่า เวลานั้นเพื่อจะได้ออกขยันขยันหากินเนาะครับเนาะ ทางครับ จังหวะ พบผมก็อยู่อยู่ทางใต้ครับ เฝ้าลงไปใส่ กบเอ้ยลงขึ้นมาหาเนี่ยเสียง มันขึ้นมามันสิตัวเด้ เดี๋ยวปัดเบิ่ง ทางจังน้อยพี่น้อง ที่เอาได้จังน้อย เอาได้แค่สองแผ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เดี๋ยวเอาครบกันครับ ตอดพวกย่างดี เอเล่เลย เอ้ย โอ้ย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 ตอดมือตอดมือ โอ้ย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  โอ้ย ครบก็ขอครบ บ่ได้ เอ้ยน้อ เอ้า ปาดรถพี่น้องปล่อยเพิ่นตอดไปอยากตอด อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ เต็มหัวเลยพี่น้องครบครบ หมุนเลยก็ได้จะหมุนคอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปครับผม น้อง ตอดอิลิครบครบพี่น้อง ครับ เอเล่นะครับนัวเอเล่ต้องใส่ถุงมือนะครับเนาะ บ่ใส่กับตัวหมดแล้วพี่น้อง เอาไปครับผม จังไดก็คอยติดตามกันในคลิปหลังนะครับเนาะคลิปนี้ก็ น่าจะพอส่ำนี้แหละพี่น้องครับ จังไดก็ฝากไปกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยครับเด้อ ไปครับผมสวัสดีครับ